อายุผมเนี่ยผมชื่อปื้มนะวันนี้ก็จะมาเล่นเกมอากายโอโอยมือบัง ก็ หลังจากที่ หายกันไปสองปีนะครับ ไม่ใช่สองวันนะครับ ไปนอนบ้านเพื่อนนะครับ ก็จะมาเริ่มเล่นกันต่อเลยเพราะ ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานละ สีสัตนาอะไรสัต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  สัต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 ไอสีสัตนาอะไร สีสัตนาอะไรนะครับ โอ้ เอาไว้ตรงนี้ จะได้มองได้นะครับ ผมกดเล่เร็ว อู้ ยุงเยอะมาก นะครับ โอ้ มือลื่นนะครับ ไปเล่นบ้านเพื่อนเพิ่งกลับมานะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้ก็ไปเรียนนะครับ ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ดูคลิปผมมากนะครับ ก็ตั้งใจเรียนนะครับ เดี๋ยวเหมือนผมตอนป .สี่ นะครับ เอ้ยเดี๋ยวเหมือนผมตอนป .สาม นะครับ ไปไกลๆกู อือ
แสบลิ้นหมดเลยนะเนี่ย มันใส่ทั้งหมดแล้วนะ
ก็ดีนะกินน้ำ
ไม่กินนะคะ
ไม่กิน
เรียกว่า อันนั้นจิ้มกับมา
ใช่ นะครับ งืบงืบ งืบงืบงืบ อย่าไปสนใจนะครับผมก็ร้องเพลงเจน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  เจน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  เรายิงมาสิยิงใหม่ยิงใหม่ ยิงใหม่สิยิงใหม่สิ เช็คก่อนชงสิเช็คก่อนชงเช็คก่อนชงสิเช็คก่อนชงเช็คก่อนชงสิเช็คก่อนชงเช็คก่อน ชงสิ เช็คก่อนชง เช็คก่อนชงสิเช็คก่อนส่งเช็คก่อนชงสิเช็คก่อนชงเช็คก่อนชงสิเช็คก่อนชงเช็คก่อนชงสิเช็ค เช็คก่อนชง เช็คก่อนชงสิเช็คก่อนชงเช็คก่อนชงสิเช็คก่อนชงเช็คก่อนชงสิเช็คก่อนชงเช็คก่อนชงเช็ค ชงนะครับ damage damage ลงล่างกันเถอะ นี่ ได้เนี่ย ไม่ได้ โอ้โห ลาตังเกินต้องลงนะก็นั่นกันจ้ะ นะครับ ก็จบคลิปแล้วนี้สำหรับวันนี้เราก็สวัสดีค่ะ